านที่ทางรัฐรับปากจะเยียวยาให้ตอนนี้ครอบครัวนี้ยังไม่ได้
สิบล้านเชียวนะ ได้เหรอ ไหนครอบครัวทหารคนไหนที่เสียชีวิต ยกมือขึ้นได้ยังสิบล้าน ครอบครัวนี่เมื่อกี้นี่ยังไม่ได้เลยนะ ได้แต่คนกันจอมพลังจอมขี้นะ
อ้าวอีเขมรได้อยู่แล้วบ้านกูอะแล้วบ้านมึงอะได้อะไรบ้างล่ะเออบ้านกูไม่ใช่ว่าจะให้สิบล้านทีเดียวหมด เขาก็ให้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ เขาไม่ได้ว่าให้เป็นก้อน แล้วบ้านมึงได้อะไร นอกจากข้าวสารสองกระสอบกับไปน้ำปลาผงชูรสได้อะไรบ้าง ไม่เห็นได้เหี้ยอะไรเลย เออมึงดูตัวเองบ้างก่อนจะพูดให้คนอื่นนะ บ้านมึงตายยังยังไม่อยากเก็บศพด้วยซ้ำเต็มอยู่ตามชายแดนนะบ้านมึงอะ ขนาดตายยังไม่อยากเก็บศพ แค่ข้าวสารสองกระสอบกับน้ำปลานะที่มอบให้นะยังไม่อยากเก็บศพนะเออประเทศหาอะไรวะเป็นแบบนี้วะ